มาพี่น้องเอ้ย มาเปิดคลิปอยู่ฝ่าย ผมเบิ่งพี่น้องเบิ่งเสี้ยนเบ็ดเบิ่งผมสิซูมให้เบิ่ง อี พี แรกของปีพี่น้องเอ้ยฝนมาก็เลยพากันออกมา หาตกปลาคือเก่าแล้ว ป๋าเบิร์ตบ่ไปไสหรอกพี่น้องเอ้ยหากินน้ำฝายคือเก่าหรอกเขื่อนปากมูลมีแต่คนปลาบ่มีพี่น้อง ฝุ่นโอ้ยเสี้ยนเบ็ดพี่น้องเบิ่งแล้วมีแต่ เอาซูมไปซูมมาไปแล้วเลยอีกที คุณครับ เสี้ยนวัยรุ่นบ้านเพิ่น ขออนุญาตถ่ายเด้อรูปหล่อเอ้ย มีแต่ผู้หล่อๆเลยพี่น้อง เสี้ยนเบ็ดเสี้ยนเบ็ดหรือเสียนเบ็ดบ่ฮู้ครับ
หายูทูบครับช่องยังวะ
<laughs> นี่แหละครับมีแต่วัยรุ่น
แดงสิมาอยู่ยังท่านได้มา
นี่ครับรูปหล่อกว่าหมู่ว่าเป็น <laughs> เอฟ ซี ถ้าผู้สาวสนใจติดต่อได้เลยครับ บ้านหยังก็รูปหล่อนี่
มันต้องแข่งครับ
บ้านน้องแค้น
มีคอนเทนต์บ่ที่แบบตีลังกาเลยไหม
ผมเอิ้นมีแต่ฟ้าไฟ ป่ายางป่ายางครับนี่ครับฝายไม้น้ำมาแห้งหลายพี่น้องเลย
โอ้ยเอ้ยมันทัก อาปากแล้วเนี่ยเจ้า
ยังไง นี่แหละมากระเสียนไก่นี่ครับครับสวัสดีครับ กับประธาน ขาดนางเอกประจำช่องครับเพิ่นไปตกปลาดูได้เพิ่นเก็บขาเพิ่นมามาสำแม่บ้านผม เอาติดตามกันไปพี่น้องเอ้ย อะพี่น้องเอ้ย ตัวแรกแหกหมานเบิ่งหุ่นเบิ่งปลายเบ็ดเบิ่งพี่น้อง เห็นบ่พี่น้องเอาแกงไปหาพ่อไก่เลยพี่น้องเบ็ดคันมันอ่อน คุณเห็นตัวปลาบ่พี่น้องเปิดกล้องเห็นแล้วพี่น้องคุณเอ้ยปลามันมากล้องนี่ว่าที่นี่ เอามานมานมานได้หลายแต้มแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> ตัวแรกเปิดกล่องพี่น้องเอาตีตามกันไปยาวๆพี่น้องเอ้ยหากินน้ำฝายแล้วล่ะ อีพีนี่ มานมานมานแล้วครับ พุ่นเบิ้งพี่น้องพุ่น ปลาเพิ่นได้ตัวบักงามเลยพุ่น ปลาหยังเนาะครับโทษเด้อ
ครับปรากฏครับปรากฏ
ครับบ่บ่ซื้อเจ้าเมีย
โอ้โอ้ย คือมมวนบนไหนหรอ
โอ้ยบอกแหน่เราก็ได้นี่นะเสี้ยนเบ็ดอีกผู้หนึ่งครับ เพิ่นหมานกันเลยครับมีแต่ตัวใหญ่ๆ เอาติดตามกันไปครับ อี พี นี่ก็ได้มีแต่เสี้ยนเบ็ดอ่อยต่อยพี่น้องหลายคักคน เบิ่งพี่น้องเพิ่นประธานเพิ่นร้อยปลาเพิ่นบ่ยอมโซ่กล่องเลย บ่มากับไผดอกประธานพ่อไก่ กับผมคือเก่าแม่บ้านเก็บขาพี่น้องไอ้นางเอกประจำช่องบ่ยอมออกเดินเลยปีนี้ เอาติดตามกันไปพี่น้องเอ้ย
ปลาเนี่ยตัวใหญ่
คลิปแรกของปี ปุ่นเบิ้งเสียดไก่เอาละพี่น้องกิน เพิ่นยังไก่
สามชั่วโมงก็โต
น่ะ เพิ่นนี่มันก็มูพี่น้องเอ้ย สภาพไฟพี่นะพี่น้องเอ้ยเบิ่งเด้ออย่าแกล้งเลยเด้อ เอา อี พี แรกของปีพี่น้องเอ้ย เสียนเบ็ดฟังผมก็เต็ม เอาติดตามกันไปยาวๆพี่น้อง จัก อี พี เท่าไรหรอผมก็จำบ่ได้ นะพี่น้องไม่เลยแต้มนึง เห็นว่าพี่น้องปลายเบ็ด เอ้ยตัวปลา อ่ามัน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 พี่น้องเอ้ย อี พี นี่ก็ติดตามกันไปยาวๆคือฝายบ้าน พวกผมเอิ้นแต่ไฟไฟไอ้ป้ายางป้ายางจะไฟบ้านยังพี่น้องเอ้ย นะตัวหน่อยตัวใหญ่สมกันไปเนี่ยเริ่มตัวใหญ่เริ่มเริ่มตัวใหญ่แล้วครับมา อี พี นี่อย่าได้เฮ็ดกลางคืนนี่เด้อพี่น้องเอ้ย นะพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งเดี๋ยวปลาแซ่ก่อน ตัวหนึ่งแต้มหนึ่งพี่น้องเอ้ยหลายแต้มแล้วพี่น้องเอ้ยเอ้า ปลานี่ตัวหน่อยๆพี่น้องเอ้ย ยังเว้นปลาตัวหน่อยพี่น้อง ปลาหลายตัวเติบอยู่ ปลาเข่งมีแต่ปลาเข่งหน่อย เอ้า อี พี นี่ติดตามกันไปพี่น้องหากินปลาฝายแต่ละ อ่าอีกแล้วพี่น้องอีกแต้มนึงพี่น้องเห็นบ่พุ่นปลาเบ็ดนี่ เอา ตัวหน่อยตัวใหญ่สมกันเลยพี่น้องเห็นบ่พุ่นตัวปลามันมันมันอยู่พี่น้องเอ้า ตามกันไปยากๆพี่น้องเอ้ย อี พี นี่ คลิปแรกของปีพี่น้องเอ้ย
โอ้ยวันเลย
<laughs> อ้วนอ้วนใส่ปลาซิปลาสลิดหน่อยนึง อ่ะติดตามกันไปพี่น้องเอ้ย เบิ่งประธานครับพี่น้องเพิ่น เบิ่งเบิ่งประธานเพิ่น ตัวใหญ่นึงพี่น้องเอ้ย เพิ่นเอามีตัวใหญ่ เพิ่น สิค่ำมาละปลาเขามีตัวใหญ่พี่น้องเอ้ย นี่นะเสี้ยนเบ็ดก็อยู่นำกันนี่แหละ รูปรออยู่บ้านนี่บ่ เสี้ยนเบ็ด ประจำ หมู่บ้านเพิ่น ฮะ อี พี นี่ก็ติดตามกันไปยาวๆพี่น้องเอ้ย ฮะพี่น้องมาอีกแล้วแต้มหนึงเห็นว่าพี่น้องเอ้ยตัวปลามีตัวน้อยๆ มีตัวน้อยๆเพิ่นรู้เอ้อ น้อยก็เอาเลยพี่น้องเอ้ย อี พี นี่ สิค่ำอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ตามกันไปยาวๆพี่น้องเอ้ย เสี้ยนเบ็ดก็หลายปลาก็ตัวใหญ่ตัวน้อยสมกันพี่น้องเอ้ยเอาเบิ่ง นี่เลยพี่น้องอีกแต้มหนึงมันใกล้สิค่ำแล้วโอ้พี่น้องเอ้ยอย่าเฮ็ดกลางคืนนี้เลยพี่น้องเห็นบ่ ตัวปลา สิค่ำมานี่มีแต่ตัวน้อยๆหน่อยๆพี่น้องเอ้า หน่อยก็ปรากฏคือเก่าเนาะ เอฟ ซี เอ้ยติดตามกันไปยาวๆพี่น้องเอ้ย อี พี นี่ของปี อี พี แรกของปีพี่น้องเอ้ยน้ำเขาก็มาไปดาทั้งอำเภอเดชพี่น้องเอ้ยไปไกลกับประธานพามา เกิดเรื่องพี่น้องไปไกลขึ้นมาในโซ่ก่อนก็มานี่
โอ้ย
ตามลงกันอีกเนี่ย
สมมติว่าโต
เริ่มค่ำแล้วพี่น้องเอ้ยมืดแล้วเริ่มบ่เห็นหุ่งอยู่แล้ว อี พี นี่จะได้กระเฮ็ดกลางคืนนั่นแหละพี่น้องมาหอดค่ำ เพิ่นแซ่นเบ็ดบานเพิ่นได้แล้วพี่น้องตัวปลา <laughs> ตัวหน่อยตัวใหญ่สมกันแล้ว ผมเบิ่งพี่น้อง ไม่ไกลเอาปลาได้ไม่ไกลโซ่ปลาจากบ้านนี้ โซ่นี่ ผมเห็นบ่พี่น้องผมเบิ่ง ตัวงามสำคัญละพี่น้องเอ้ย เอ้า อี พี นี่ก็ดุมๆดอนๆดีกันละกลางคืนนี่ละพี่น้อง เอ้าติดตามกันไปยาวๆเบิ่ง คืนเนี่ยพี่น้องเทียมเบ็ดก็ลังมาหลายอยู่
ไก่น้ำเนื้อพ่อใหญ่
มาอีกแล้วพี่น้องอีกแต้มหนึ่งอีกแล้วพี่ตัวนี้ตัวงามอยู่คำแล้วพี่น้องเอ้ย อี พี นี่เฮ็ดกลางคืนเนี่ยเด้ออดสาเบิ่งเอา ตุ่มดอนๆกลางคืนนี่แหละพี่น้อง เอ้าหลุดพอดี หรือเบ็ดขาด นะติดตามกันไปพี่น้องเอ้ยเบ็ดปลาหลุดพอดีบ่ได้ปลดยาก
ไข่หมาไม่เลือกข้าว
นะนี่แหละพี่น้องอีกแต้มหนึ่งนั่น ไอ้กลางคืนนี่แหละพี่น้องเอ้ยคำมามีตัวงาม อ่ะมัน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 พี่น้องเอ้ย นี่ของตัวปลา เนี่ยพี่น้อง มาปิดคลิปอยู่บ้าน ตกไปตกมากับฝนตกห่ำพี่น้องเอ้ย ในซ้ำนี่ละ อี พี นี่พี่น้องเอ้ย หมายปีหมายศาสตร์ อี พี แรกของปี มันมันเนี่ยอยู่พี่น้องเอ้ย ตัวปลามีตัวงาม อยู่ฝาย ซื้อบ้านจักซื้อหยังดอกพวกพวกผมมีแต่เอื้อนว่าฝายปลายางปลายางจักซื้อฝายเขาหยังดอก เอา อี พี นี่ก็เอาไว้ซ้ำนี่ละพี่น้องหมานแน่อยู่ประมาณสองโลหรือสามโลนี่ล่ะ อี พี แรกของปี อี พี หน้าจังว่ากันไหม ให้ เอฟ ซี ป๋าเบิร์ดอยู่ดีมีแห้งสุขูสุคนลำลำรวยๆ ถูกหวยรวยเบอร์เบอร์สุขูสุคน เอา อี พี นี่ก็ไว้ซ้ำนี่ละครับสวัสดีครับ อี พี หน้าจังว่ากันใหม่